เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง 999 บาท แพงไปปะฮะ 919 เลยเหรอพี่ ถ้าคิดว่าแพงไปเลยก็รอดูนี่ก่อน โอเค วันนี้ฉันได้มีแบบโอกาสเอารถเข้ามาเช็คนะ ก็คือจะเข้ามาเช็คและเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใช่ไหมก็ มาดูกันว่าค่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมันจะเท่าไหร่โอเควันนี้จะเอารถเข้ามาเช็คแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ
ตัวโปรโมชั่น 999 บาทใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ในโปรโมชั่นจะมีน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าทั้งหมด 4 ลิตรนะคะแล้วก็จะมีล้างรถแบบ
โอเคครับ
Premium ให้ลูกค้าด้วย
โอเคครับ
ค่ะ ในกรณีล้างรถแบบ Premium ก็จะมีในส่วนของตัวล้างห้องเครื่องดูดฝุ่นเช็ดเบาะเช็ดคอนโซลให้นะคะ เคลือบกระจก แล้วก็จะเป็นพวกพ่นกันหนูกันแมลงให้นะคะ
โอเคครับ เข้าล้างรถและล้างห้องเครื่องแบบ Premium มากๆพ้นฆ่าเชื้อโรคในห้องโดยสาร และสตรีมช่องแอร์ให้ด้วย ทั้งหมดนี่ 919 หรอ เปล่าอ่ะ เอ้า เพราะว่ายังมีเช็คฟรี 30 รายการด้วย
เช็ค30 รายการของเรา
จริงปะเนี่ย แล้วเช็คอะไรนักอะแบตเตอรี่ ลูกกอก ลูกปืน คันชัก คันส่งเอานั้นเลย แล้วหมดแค่นี้ใช่ปะเปล่า
ไฟสีแดง
เอ้า มีอะไรอีกอะเติมลมยางไนโตรเจนฟรีด้วย โอ้โห แก 999 ได้ครบทุกอย่าง ว่าแต่ที่ไหนอะเอาก็ที่นี่ไง Wecare Auto Care Center ใครไม่แคร์เรื่องรถ เราแคร์แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้นะ ซึ่งดู การบริการ เห็นปะเรามีพี่ๆที่บริการที่บ๊ายบายดูบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณครับผม ไปกลับบ้าน